เมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตำรวจสภ.โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกู้ภัยอโศกสะนกแก้ว ออกตรวจสอบอุบัติเหตุ รถกระบะปิกอัพบรรทุกผักสดตกไหลทางพลิกคว่ำบนถนนหมายเลข สองศูนย์สี่สี่ ร้อยเอ็ดโพนทอง ปากทางเข้าบ้านขมิ้นหมู่ที่ แปด ตำบลสระนกแก้ว อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยในที่เกิดเหตุพบรถกระบะปิกอัพโตโยต้าวีโก้แคปสีบรอนทอง ตกอยู่ในร่องลึกข้างถนน มีผักชีกะหล่ำผักกาดกระจายเกลื่อนโดยมีนายวิทยารัตน์บุญมาศอายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บกำลังส่องไฟฉายสำรวจความเสียหายของรถ ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยกันบาดเจ็บเล็กน้อย ทางหน่วยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา โดยนายวิทยารัตน์คนขับรถที่ประสบเหตุเปิดเผยว่าตนมีอาชีพขายผัก ทุกวันจะนำผักสดจากตัวจังหวัดมาขายที่ตลาดสดอำเภอโพนทอง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุน็อตที่ใช้เชื่อมคอกบรรทุกกับท้ายกระบะปิกอัพเกิดขาดทำให้รถส่ายไปมาและเสียการทรงตัวจนพลิกคว่ำทั้งนี้ปกติตนจะขับรถโดยใช้ความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คืนนี้ไม่รีบและขับแค่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ครั้งนี้โชคดีที่ยังมีชีวิตรอดมาได้ จึงอยากฝากถึงเจ้าของรถปิกอัพที่ติดคอก ควรจะหมั่นดูแลตรวจเช็คอุปกรณ์โดยเฉพาะน็อตยึดตัวรถให้ดี เพราะอาจจะเกิดเหตุแบบรถของตนเองได้ สุเทพลอยแก้ว รายงาน แพทย์หญิงกันตินันมหาสุวีรชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารเปิดเผยว่า เมื่อฤดูหนาวเริ่มมาเยือนจะมีฝุ่นมากและมีอากาศชื้น หากไม่นับโควิด สิบเก้า แล้ว อาจจะเป็นไข้หวัดตามฤดูกาลได้ จึงขอให้ประชาชนพยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้อบอุ่น โดยเฉพาะบริเวณอกคอ โดยในกลุ่มผู้สูงอายุอย่าให้มีมือเย็นเท้าเย็น ควรใส่แมสและล้างมือบ่อยๆ หากสุขภาพเริ่มมีปัญหา หรือสงสัยว่าตัวเองจะมีระบบทางเดินหายใจให้ติดต่อแพทย์หากไม่สามารถไปหาแพทย์ได้ให้ปรึกษาอสมหรือรพสตก่อนในเบื้องต้น ทั้งนี้ในการป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคในฤดูหนาว สามารถป้องกันได้ด้วยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ และงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งดูแลร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนี้ประชาชนควรสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆเพื่อรักษาร่างกายให้อบอุ่น หากป่วยแล้วอาการไม่ดีขึ้นให้รีบพบแพทย์ทันที ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน นางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับคณะ เข้าตรวจเยี่ยมระบบการทำงานของสัญญาณสำหรับคนข้าม พร้อมระบบตรวจจับยานพาหนะและคนข้าม โดยแนะนำประชาชนในการใช้สัญญาณไฟสำหรับคนข้าม และกิจกรรมเดินข้ามทางม้าลายอัจฉริยะ ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านชอรุ่งเรืองหก ถนนบางกรวยไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนโดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนและจิตอาสาเข้าร่วมในกิจกรรม โดยบริเวณดังกล่าวมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ระบบ เอ ไอ ประมวลผลคนข้ามถนนกับการจราจรของรถยนต์ และติดตั้ง traffic light สัญญาณไฟควบคุมการจราจรและควบคุมการข้ามถนนของผู้ใช้ ซึ่งในส่วนของหลักการทำงานของทางข้ามอัจฉริยะนั้น เมื่อมีคนต้องการข้ามถนนมายืนรอสามารถกดปุ่ม จากนั้นระบบจะทำการคำนวณจากเครื่องมือตรวจจับยานพาหนะ เพื่อหาจังหวะที่เหมาะสมในการหยุดรถให้คนข้าม และจะข้ามได้อย่างปลอดภัย เมื่อไฟสัญญาณสำหรับรถเปลี่ยนเป็นสีแดง ระบบจะให้สัญญาณไฟสีเขียวสำหรับคนข้าม พร้อมกับส่งเสียงเตือนให้ผู้ข้ามระมัดระวังในการข้าม หากคนข้ามใช้เวลาเดินข้ามมากกว่าที่กำหนดไว้ ระบบจะเพิ่มระยะเวลาให้อัตโนมัติ พร้อมทั้งมีไฟคนข้ามกระพริบเตือน เพื่อให้ทราบว่าระยะเวลาในการข้ามใกล้จะหมดแล้ว เมื่อระบบตรวจสอบบริเวณทางข้ามว่าไม่มีการข้ามแล้ว ระบบก็จะเริ่มให้สัญญาณการเดินรถให้ตามปกติ ในกรณีที่มีรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟบริเวณทางข้ามก็จะมีระบบตรวจจับและถ่ายภาพฝ่าฝืนไว้เป็นหลักฐาน เพื่อนำส่งให้กับผู้บังคับใช้กฎหมายดำเนินการต่อไป ทีมข่าว Tiger News รายงาน ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรและเครือข่ายผู้ปลูกทุเรียนชาวผลไม้ภาคตะวันออก นำโดยนายสัญชัยโกศลวัฒนา อดีตนายกสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทย นายธีระวงศ์เจริญ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี นายอำนาจจันทรส นายกสมาคมชาวสวนจังหวัดจันทบุรี นำตัวแทนเกษตรกรผู้นำองค์กรภาคการเกษตร เข้าร่วมประชุมขอคำปรึกษาและขอมาตรการควบคุมคุณภาพทุเรียนไทยเพื่อการส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นที่ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี โดยตัวแทนได้กล่าวแถลงการของการจัดประชุมและสอบถามรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในการยกย้ายนายชลธีนุ่มหนู ผอ.สวพ หก การป้องกันแก้ไขปัญหาชาวสวนทุเรียนที่ต้องการความชัดเจนในเรื่องของคุณภาพการส่งออก มาตรการป้องกันและปราบปรามทุเรียนอ่อน กลไกตลาดและมาตรการการตรวจสอบสิทธิ์ เจ เอ พี ป้องกันการสวมสิทธิ์ จี เอ พี ของบุคคลที่สาม ท่านนี้นายสัญชัยโกศลวัฒนา อดีตนายกสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทย ได้ยื่นหนังสือสรุปปัญหาความต้องการการรวมตัวในครั้งนี้ แก่นายสันติรังสีรุจิ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เพื่อนำไปเสนอต่อทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี และผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อหาทางแก้ปัญหาต่อไป โดยตัวแทนเกษตรกรชาวสวนทุเรียนได้ยื่นข้อเรียกร้องดำเนินการสี่เรื่อง คือมาตรการควบคุมคุณภาพทุเรียนปี หกหก ชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกไม่เอาทุเรียนอ่อน มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาทุเรียนสวมสิทธิ์ใน จี เอ พี ของเกษตรกรที่มีการนำไปสวมเพื่อประโยชน์การส่งออก ได้ขอให้ทางจังหวัดจันทบุรีประสานไปยังผู้มีอำนาจระงับการย้ายนายชลธีนุ่มหนู ผอ.สวพ หก จันทบุรี โดยขอให้ทำงานช่วยชาวสวนไปอีกสองปี เนื่องจากการทำงานแก้ปัญหาที่ผ่านมานั้นเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายชาคริตสันรันปลัดอำเภอคลองใหญ่ในฐานะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่พร้อมด้วยรองนายกและคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ ร่วมกิจกรรมรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาของอำเภอคลองใหญ่ ร่วมกับโรงพยาบาลตราดโรงพยาบาลคลองใหญ่สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่จัดขึ้นตามโครงการรับบริจาคโลหิตทุกสามเดือนต่อหนึ่งครั้งเพื่อนำโลหิตไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยเปิดโอกาสให้ผู้บริหารพนักงานจิตอาสาพระราชทานนักศึกษาตำรวจทหารและประชาชนเข้าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อนำไปใช้ในการรักษาผู้ขาดแคลนโลหิตโดยมีผู้มาแสดงความจำนงจะบริจาคโลหิตในครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายผ่านการคัดกรองจำนวน เก้าสิบเก้า รายและบริจาคอวัยวะ สอง ราย สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้ได้โลหิตจำนวน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ ซีซี วิเชียร ม่วงศรีรายงาน